ขนหัวลุกแบบนั่นเลยแบบมีสัมผัสอะไรสักอย่าง อ่า แบบว่าขนหัวลุก
ก็ไปแล้วก็ไปขึ้นแป๊บเดียวก็ไปเอาแล้วก็ของแล้วจานชัยแล้วเดี๋ยวก็ใส่
นี่หัวใจปกติแล้ว
อืม
ทำบุญเข้าไปไอ้นี่
เดี๋ยววันที่สิบห้าเจอกัน
ครับ
มาแน่นอน
ครับ
ก็ไปเช็คเลือดเช็คเลือดเสร็จแล้วก็บอกว่าความดันไอ้ไขมันในเลือด มีเหลือนิดเดียว
อืม
ก็วันจากนั้นแล้วก็ขานี่ก็มันก็ยุบหมดแล้ว
อืม
เนี่ยยุบหมดแล้ว ไม่มีแล้ว เดินคล่องแล้ว
ครับ
แล้วผมออกวิ่งดูลองวิ่งดูก่อนจะมาเนี่ยเราวิ่งดู มันก็เช้ามา
นี่ไปเล่าเล่าให้ฟังไม่ไงไปแล้ววะ
ครับ
ไม่อยู่แล้วไปบอก
เขาเขาเล่ายังไงหลวงพ่อ
บอกว่าว่าดีขึ้น
คุณลุงนรินทร์อ๋อ
ดีขึ้นแบบว่าทันตาเห็นเลยก็มาเนี่ย
อืม
เนี่ยตอน เมื่อกี้เนี่ยตอนมาก็ยังเจ็บหัวใจอยู่นะตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะแบบว่าคล้ายว่าหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นหัวใจอ่อนกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงแต่ไม่
ได้
อืม
ถึงกับเป็นหัวใจ
อืม
แต่มันกล้ามเนื้อจะตกใจง่าย แต่ตอนมาก็ยังเจ็บนะ เจ็บเดียดเดียดเดี๋ยวนี้ปกติ
ครับ
เออว่าปกติอะตอนเนี้ย เออ
โอ้ แล้วตอนเป่าหลวงพ่อสัมผัสมีความรู้สึกยังไง
แบบว่าขน มันคล้ายกับมีขนลุกอ่ะ มันแบบว่ามันมีเหมือนกับคล้ายๆอานุภาพอะไรสักอย่างเนี่ย มันแบบว่าจะ
อืม
แบบจะขนมันจะลุกอ่ะขนหัวขน ขาเท้ามันจะลุกอ่ะ
อืม
เนี่ยตอนนี้ไม่เจ็บแล้วเนี่ย
ครับ
หัวใจเนี่ยไม่เจ็บแล้วเนี่ยปกติเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
โอ้
เนี่ยชามืออ่ะตอนมาเนี่ย ตอนมาชาเท้าชามือตอนนี้ดีขึ้น
อืม
ชา ถ้านั่งทำวัด นานๆเนี่ยไม่ได้เลยสวดมนต์นานๆเนี่ยที่ญาติโยมนิมนต์ไปไปนั่งเทศนานๆอย่างเงี้ย ลุกขึ้นจะไม่ไหวเลย
อืม
จะชาตอนนี้โอเค ก็ยัง เป็นปกติแล้วต้องต้องมามาอีกละวันที่สิบห้าเจอ
ครับ
จะมาวันที่สิบห้า
เห็นว่าจะมาเอาวิชาด้วย
เอาวิชามาเรียนด้วย
ครับ
เพราะว่าจะได้ช่วยเหลือญาติโยม
ครับ
ดีดีดี
โอ้สาธุสาธุ